ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง Channel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวย3ตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ สองราศีรวยม้ามืด ดวงเศรษฐีหน้าใหม่ โชคลาภลอยโดดเด่น ถูกหวยหนักหน่วง จะเป็นท่านที่เกิดราศีไหนบ้าง เชิญไปรับฟังพร้อมๆกันค่ะ อันดับหนึ่งชาวราศีกัน ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายน ถึงวันที่ 16 ตุลาคม ดวงการงาน การงานของชาวราศีกันในเดือนนี้ มีความโดดเด่นในเรื่องของการเจรจาสำหรับใครที่ต้องใช้การสื่อสารในการทำงานเป็นหลัก เดือนนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะมีความราบรื่นและสมหวังกับสิ่งที่คุณต้องการที่จะทำ ส่วนการเงิน ในเดือนนี้ดวงการเงินของคุณค่อนข้างที่จะดีพอสมควร เป็นช่วงที่คุณนั้นสามารถจับจ่ายใช้สอยได้อย่างคล่องตัว เรียกได้ว่าเงินสะพัด มีโอกาสหมุนเงินได้อย่างคล่องตัว คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง ใครชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง มีโอกาสลุ้นรางวัลใหญ่ ให้เลือกซื้อสลากไว้สักใบ ดวงชะตาอาจพลิกฟื้น กลายเป็นเศรษฐีแบบที่ท่านไม่ทันตั้งตัว ส่วนดวงความรักนั้น คนมีคู่ในช่วงนี้ เป็นช่วงที่คุณนั้นให้ความสนอกสนใจกับการทำงาน จึงไม่ค่อยมีความหวานสักเท่าไหร่ มันเติมความหวานด้วย ส่วนคนโสด มีเกณฑ์พบรักผ่านการทำงาน ด้านสุขภาพช่วงนี้ ระวังโรคไมเกรนจะถามหาได้ อันดับ2ชาวราศีพิจิก ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 15 ธันวาคม ดวงการงานของชาวราศีพิจิกเดือนนี้ดีมาก เป็นเดือนที่คุณจะทำอะไร ก็มีแต่คนเข้ามาช่วยเหลือ support หรือให้ความช่วยเหลือคุณอย่างต่อเนื่อง เร็วๆนี้ต้องระวังตัวให้ดี มีเกณฑ์อาจจะโดนใส่ร้าย หรือโดนนินทาเพราะความอิจฉา อย่าไปใส่ใจ ทำดีต่อไป แล้วทุกอย่างจะดีขึ้นเอง ส่วนการเงิน การเงินในเดือนนี้ ชาวราศีพิจิกจะมีความ happy ในเรื่องของการเงินมากขึ้น
ไม่เชื่อไม่ลบหลู่รู้เชื่อไม่งมงาย
สำหรับใครที่มีอาชีพค้าขาย หรือทำธุรกิจเกี่ยวกับสินค้าออนไลน์
มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ด้วยนะคะ
เดือนนี้ คุณมีเกณฑ์ที่จะขายดีและมีกำไรมากขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมา ส่วนดวงความรักนั้น คนมีคู่ในช่วงเดือนนี้ คุณและคนรักไม่ค่อยหวานกันสักเท่าไหร่ เพราะต่างคนต่างสนใจในเรื่องของตัวเองสำหรับคนโสด เน้นคุยไปเรื่อยๆ ยังไม่ต้องคิดจริงจังกับใคร ด้านสุขภาพ ช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะอ่อนเพลีย เพราะพักผ่อนไม่เพียงพอ